คือฉีกแนวออกจากมหาวิทยาลัยเดิมๆนะครับ ปกติแล้วมหาวิทยาลัยเป็นเกษตรศาสตร์ที่เราอยากจะเปิดนะครับ เรียนต่อไปว่าในเมื่อไปก็คือเมื่อที่ประชุม เหมาะสมหรือไม่หรือมีประเด็นใดที่ท่านจะคณะทำงานชุดนี้นะครับหลังจากที่ท่านผู้ว่าได้ลงนาม 31 มีนาคมนะครับในเงื่อนเวลานั้นนะครับอันนี้คือภาพรวมโดยย่อ สำหรับใน
ในด้านไหนนะคะ
ข้อที่ผมไม่ได้พูดไปก็ท่านก็
คือในรายละเอียดของ TOR นะคะก็จะครอบคลุมถึง เป็นไปได้ทั้งในเรื่อง แล้วก็การคำนวณค่าใช้จ่ายในการตั้งแล้วก็การก่อสร้างและการติดการพัฒนาแคมปัสอันนี้นะคะแล้วก็ อยากจะบอกว่าที่ดีที่สุดมหาลัยหนึ่งก็คือว่าฐานด้านเกษตรแล้วก็ ชื่อเป็นมหาลัยกรุงเทพนั้นเขาอยู่เกษตรนั้นการจะทำหลักสูตรที่เป็นแซนด์วิชโปรแกรมแล้วก็สามารถผลิตวัตถุประสงค์ก็คือฐานเกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมเกษตรรวมทั้งอุตสาหกรรมการผลิตและบริการเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมหาลัยกาฬสินธุ์100 เดียวนะคะเพราะฉะนั้นคือ100 กว่าๆงั้นอุดรเนี่ยก็แล้วแต่ความจำเป็นนะคะว่าจะมองว่าจะมีผลกระทบอื่นไหมหรืออีกทีเขาจะทำ strategic นะคะ ก็จะมีปัญหาค่ะเพราะว่าเวลาก่อสร้างมันจะมี impact กับพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยก็จะมีฝุ่นมีเรื่องเขาก็ต้อง
สมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ที่ตั้งของเราเนี่ยอย่างที่ท่านนายกพูด
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะ มันมีแหล่งน้ำมีอะไรอยู่ใช่ไหมมีชุมชนอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่
อนุญาตครับท่านประธานครับ
เชิญฮะ
ผมว่าข้อ2นี้คงไม่จำเป็นต้องระบุว่า
ต้องศึกษาSIA ไหม E
ในเรื่องของอันตราย
ใช่
ค่ะแต่ว่าค่ะโอเคงั้นหนูจะปรับชื่อ
หน้า9ฮะ ท่านผอ.โรงเรียนสักครู่ฮะอยู่ข้อ 7.6 นะฮะหน้า9ท่านนะ ก็คงจะต้องเสริมกับที่ท่านนายกอบจได้พูดถึงว่าควรในข้อนี้ฮะท่านฮะ จะได้ให้ทางฝ่ายเลขานุการ